แล้วก็พิจารณาในเรื่องที่เราจะ สรรหากรรมการกระบวนการที่เรา
ว่าไป
ต้องทำไปก่อนนะฮะเดี๋ยวอันนั้นเรื่องเวลาค่อยว่ากัน
กำหนดไว้ว่านายทะเบียนกลางนะครับจะต้องให้การสนับสนุนก็คือ
แล้วคนสมัครอ่ะ
ถ้าไม่
คนสมัคร
อ๋อสมัครแล้วฮะสมัครตอนนั้นมี
เกียร์ให้การดำเนินงาน มัน สอดรับกับระเบียบอยู่แล้ว
ครับ
จะมีคนมาจำนวนมากนะครับ เราก็คิดว่าในช่วงสิงหาที่เรานะครับ แล้วก็ประกาศที่เราจะประกาศออกไปนะครับ ก็อาจจะต้องมีเวลาให้ทาง
การในการดำเนินการตัดเลือก ในการกรรมการแทนตำแหน่งที่ว่างเพียงแต่ว่ากฎหมายยกเว้นไว้ว่าถ้าเกิดวาระท่านเหลือ
ต้องหารือว่าเขาก็ต้องไม่ใช่แทนคนนี้ละมันก็จะต้องกระบวนการ3 ปีเลยหรือเปล่า ครับได้ลาออกไปตั้งแต่วันที่ 14 กันยายน 2560 นะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาท่านพลโทรุ่นแต่งตั้งกรรมการบริหารกองทุนก็โดยมีท่านประธาน1ท่านนะครับแล้วก็กรรมการอีกไม่เกิน6ท่านตามระเบียบคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์คุณสมบัติก็ตามมาเนี่ยต้นกันยาก็จะเหลืออีกแค่10 วันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้อง ระเบียบคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์คุณสมบัติและวิธีมีการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งก่อน5 วันก่อน3 วันถ้าคุณเลือกเสร็จคุณต้องรีบแจ้งรายชื่อเราคุณก็ยัง
สมาคมต่างๆอาจจะสนใจนะฮะ ก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะครับ
ถ้าจะต้องประชุมก็อาจจะต้องประชุมร่างไว้ให้เลยแล้วพอประชุมเสร็จปุ๊บเห็นชอบปรับ
กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า
ไม่น้อยกว่า3
บัญชีรายชื่อหมายเลขหรือให้ดำเนินการถูกต้องไม่น้อยกว่า3 วัน
ไม่น้อยกว่า 3 ไม่น้อยกว่า5 วันเดี๋ยวนะ วันที่1ใช่ไหมครับ1 2 3วันที่5ภายในวันที่5คุณต้องวินิจฉัยละ
5 สิงหาวินิจฉัยของ
เราทิ้งไว้3 วันนะตั้งแต่วันเลือก1 2